จะ โอเค ฮัลโหล
พี่อาร์มครับ
ว่า
ผมขอหนึ่งหนึ่งกับพี่หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ดิ
เพราะว่าผมต้องเล่นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยอะพี่พ่อผมให้เล่นสุดท้ายอะพี่
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
การเรียนผมตกอะครับพี่พ่อ
โอ้ เชีย
ได้ไหมครับพี่
เศร้าว่ะขนลุกเลยว่ะโอเคได้ครับได้
First blood.
ผมขอไม่พูดนะทุกคนแม่ง จะร้องไห้ว่ะ อ้าว เล่นไม่ออกเลยอ่ะ
First blood.
โอ้ย อยากจะบอกทุกคนว่านะครับผมน้องคิวคือเป็นคนแรกที่เข้ามาในแคนนี้เลยนะครับผมแล้วเขาก็อยู่นานที่สุดเลยนะครับ ผมคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาต้องแบบว่าเราต้องจากกันนะครับทุกคน
First blood.
โอ้ย
First blood.
ทุกคนเหมือนน้องเขาเล่นไม่ออกอะผมสงสารน้องเขาอะผมไม่อยากให้น้องเขาไปเลยอะแต่มันเป็นเหตุจำเป็นจริงๆอะ
First blood. First blood.
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
First blood. First blood. First blood.
โอ้ย เดี๋ยวคิวเอาคิวละ ฮัลโหล
โอเคครับพี่อาร์มขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณเวลาที่ผ่านมาครับผมจะไม่ลืมพี่นะครับ ผมจะจำพี่ตลอดไปครับ
อีกไม่นานฉัน คงจะตายไปกับความรัก